สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Demon's Souls Platinum Trophy Walkthrough นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะไปลุยกับโลก สี่สาม กัน ไป ไปกันเลยดีกว่า อ่ะก่อนหน้าที่ผมจะมาผมก็ไปฆ่าตัวตายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยกับบอสกันเลย <coughs> ไป พอเปิดเข้าไปถึงปุ๊บ มันจะมี Crystal Lizard อยู่นะครับ ยังไม่ต้องสนใจมันเนาะ ให้เราวิ่งมาเก็บของ ทึบๆ ยังใส่ Thief Ring อยู่นะครับ ถ้าไม่ใส่นี่เราจะเหนื่อยอ๋อ อ๋อ นี่ไง เราจะเหนื่อยแบบนี้แหละ ยังไม่ต้องสนใจ Crystal Lizard ให้เราวิ่งไปที่ด้านซ้ายอะครับ ที่มีของอยู่อะ วิ่งไปเลย ทึบๆ แล้วก็เก็บของกันฮะ เราจะได้ดาบมา Storm Ruler เนี่ย Crystal Lizard เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บทีหลังนะฮะ ไป เสร็จแล้วให้วิ่งกลับมานะฮะ ทึบๆๆๆ วิ่งมาที่จุด safe zone คือจุดหลังบ้านนี้นะครับ แล้วมาใส่ของกันเถอะ เราจะใช้ Storm Ruler ในการฆ่ามอนนะครับ มา เราสามารถกด อาร์ สอง แล้วมันจะเรียกท่าแบบนี้ได้ นี่แหละ ซึ่งจะเป็นท่าที่เราจะใช้ฆ่ามอนเป็นหลักนะฮะ ก็หามอนไป มาปุ๊บ แล้วเราก็ฟาดซะ ตรงนี้ถ้าใครจะฟาร์มโซ ใส่ Ring of Avalanche ได้เลยนะฮะ นี่เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู ปึ๊บ Ring of Avalanche เราจะต้องฟาดไอ้พวกตัวเล็กๆพวกนี้จนกว่าตัวใหญ่จะออกมานะฮะ นี่แน่ ก็ค่อนข้างได้โซพอสมควรนะตรงเนี้ย สามารถเป็นที่ฟาร์มต่อได้นะครับ มาละพี่พี่เบิ้ม ตีไปพี่เบิ้ม ตีพี่เบิ้ม อ้าวพี่เบิ้มยังไม่โดน ทำไมพี่เบิ้มไม่โดนตี ยังไม่โดนจริงๆนะเนี่ย บอสคือตัวนี้แหละครับ พี่เบิ้มของเรา อ่ะ ไกลไปละ อึ๊บ นี่ เราก็ฆ่าตัวเล็กก่อน ระหว่างรอพี่เบิ้มมา อึ๊บ นี่นะ พยายามอยู่ตรงบริเวณหลังบ้านนะครับ เราจะสามารถหลบการโจมตีได้เกือบทั้งหมด นี่ แต่ระวังนิดนึงนะ มันตีค่อนข้างโหดนะฮะ พี่เบิ้มมาแล้ว พี่เบิ้มมาแล้ว ไปละ ก็ต้องรอพี่เบิ้มวนกลับมานะฮะ อ่า ของผมอาจจะเล่นยากนิดนึง เพราะว่า stamina ผมมีสิบเองนะ มันจะเหนื่อยนิดนึง รอพี่เบิ้มวนกลับมา ปึ๊บ พี่เบิ้มมาแล้ว เราก็ตี ไม่โดนแฮะ ทำไมไม่โดน หรือว่าผมต้อง เอ๊ะ แต่ธรรมดามันตีทะลุได้นะ เออ สงสัยรอบนี้มันแก้แพทแล้วมั้งครับ เราเก็บของแป๊บหนึ่งระหว่างรอมัน ก็ต้องออกมาตีมันข้างหน้ามากขึ้นนะ รอมันก่อน รอมันก่อน เออ พี่เบิ้ม พี่เบิ้ม อีกทีดิ ได้ พี่เบิ้มอย่าเพิ่งหนี พี่เบิ้มหนีละ ปึ๊บปึ๊บ รอพี่เบิ้มวนกลับมานะฮะ เนี่ยครับ หลักๆก็คือใช้ Storm Ruler รอพี่เบิ้มมาแล้วเราก็ซัดพี่เบิ้มไปเรื่อยๆเออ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 พี่เบิ้ม พี่เบิ้มต้องกินเลือดก่อน พี่เบิ้ม อีกทีนึงนะ อีกทีนึงนะ ไม่โดน รอพี่เบิ้มกลับ วนไปแอบก่อนฮะจริงๆ ถ้ามี stamina เยอะกว่านี้ก็จะตีเร็วกว่านี้นะฮะ อันนี้ผม stamina น้อย โอเค อ้าว ไม่ได้ โดนละ นอนไปพี่เบิ้ม โอเค Storm King ที่มีลูก <laughs> อันนี้ ฮาฮานะครับ เสร็จแล้วเราเก็บของได้ Storm Demon Soul นะ แล้วก็ เก็บของตามทางฮะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาฟาร์มของกันตรงนี้เพิ่มเนาะ พึบๆ มา เก็บของกันแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราค่อยเดิน เราสามารถมาเก็บอย่างที่เห็นนะครับ มี Crystal Lizard ตรงนี้พอสมควรนะ เราสามารถวนมา เคลียร์ Crystal Lizard ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำสักรอบหนึ่งนะ เปลี่ยนอาวุธกลับก่อน เราไปตายก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวโดน invade มาตอนนี้จะไม่สนุกเอานะฮะ เพราะเดี๋ยวเราจะทำ ไว้กับ Black World Ascendancy ก่อนเนาะ ไป กลับไปตายแป๊บ ฮึบ อัพด้วยเลย พี่เฟรมคีเปอร์ของเรา
Then touch soul of the mind, key to life's ether.
Maiden in Black ของเรา มา
Soul of the lost withdrawn from its vessel.
โอเค
Art thou finished?
ไป ไปนอนไปตายกันเถอะ ฮึบฮึบ โอเค ตึ๊ดตึ๊ดไป วิ่งเก็บของ วิ่งเก็บโซ อ่า ผมวิ่งมาผิดทาง ฮึบฮึบ อ่า อยู่นี่ ไป เราจะกลับไปที่วาร์ปเดิมก่อนนะครับ เพื่อไปฆ่าคริสตัลลิซาร์ดเนาะ จะมีอยู่ประมาณสามตัวมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด สองตัวแน่ๆ ฮึบฮึบ วาร์ปกลับมานะฮะ อ่า พวก ไอ เออ พวกไอเนี้ย มัน มันกลับมานะ ระวังกันด้วย ฮึบฮึบ จะวิ่ง ทางนี้ เนี่ยฮะ คริสตัลลิซาร์ด สองตัว ก็เราจะวนได้สามรอบนะครับ ก็มาเก็บกันได้นะ นี่ ฮึบ เราวนตรงนี้ได้เลยนะฮะ ฮึบ หลบกันนิดนึง ถ้าเกิดอยากเอาง่าย ให้ใส่ เอ่อ Storm Ruler ไว้ด้วยนะฮะ ไป มาเดี๋ยวผมใส่ Storm Ruler มาด้วยดีกว่าคราวนี้ ฮึบ โอเค แล้วก็เคลียร์พวกมันก่อนเลย มา เคลียร์ไป ถือว่าได้โซไปด้วยนะฮะ ไป อ่าอ่านี่แน่ เคลียร์พวกนี้ไปก่อนให้หมดนะฮะ อ่ะ โอเค เมื่อดูแบบโอเคแล้ว เราก็ไปตีคริสตัลลิซาร์ดกัน เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวของไอ้นี้ด้วยนะ เปลี่ยนเป็นแหวนหาของกันดีกว่า ฮึบ มาสองตัวที่เดิม วนได้สี่รอบนะครับ ตัวนี้ ฮึบ อ่า ผมได้เมียเพียวเพียวละ ก็จะสามารถทำ S ตอกบวกห้าได้ละ ป้าย เราไปทำอีเวนต์โลกดำโลกขาวกันฮะ โอเค ที่แรกที่ผมจะไปก็คือ Ritual Pad นะครับ เป็นอีเวนต์โลกขาวนะ ฮึบฮึบเราจะวิ่งลุยไปด้านนี้นะครับผม อ่ะ เปลี่ยนอันนี้กลับก่อน เป็น คริสเบส เพื่อที่เวทผมจะได้แรงขึ้น แล้วก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนลิงด้วย เปลี่ยนเป็น Regenerator อ่ะ ไม่ใช่ คลิงลิงแล้วกัน เพราะเดี๋ยวเราต้องมีสู้นะฮะ ฮึบ เออ ลืมลืมลืมไม่โดนเลย โอเค มาฆ่าตัวนี้ก่อน เสร็จแล้วเราจะไปที่ตรงที่เราช่วยเซนเออร์เบนมานะครับ ไป ฮึบฮึบ นี่ตรงนี้นะฮะ แล้วเราจะโดดลงไปข้างล่างกัน ปั๊บ มา แล้วก็เก็บของนะฮะ อ่า ไอติมวอลมา <laughs> โอเค เราจะได้ตัวของ เอ่อ สอดมาโกโตะนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมต้องไปเอาที่บ้านนะ เพราะว่า ตะกี้ของเต็ม ฮึบ ไป โอเค เรากลับมาที่ Nexus นะครับ ไป เดี๋ยวเราเอาสอดมาโกโตะก่อนนะ
I was worried sick.
ฮึบ เก็บของกันนิดนึง เอ่อ แล้วก็ เอาสอดมาโกโตะกัน เมจิกสอดมาโกโตะนะครับ
We are indebted to
ไป เสร็จแล้วเราจะไปโลก สี่กัน กลับไปที่เดิม คราวนี้จะไปที่ สี่หนึ่งนะฮะ เอ่อ ผมผิดอัน มา พอมาถึงปุ๊บ เตรียมเผื่อสู้ไว้ด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องสู้ทันทีนะ แต่ฆ่าตัวนี้ก่อน มันจะมีซัตสึกิเห็นไหม ตัวใหม่ที่มันมา ฮึบ เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ก่อน มา มาคุยกับเขาฮะ
I have you seen? I will offer you
เนี่ยหาสอดมาโกโตะอยู่ ให้เราให้เขานะครับ
I bless now.
ส่งให้เลย
This lot there is only.
แล้วเขาก็จะมาสู้กับเรา ฆ่าไป ฮึบๆ เราก็จะได้สอดมาโกโตะคืนมานะครับ ก็จะจบอีเวนต์ โลก ขาวของที่นี่นะฮะ ซึ่งโลกเราจะเปลี่ยนเพราะเราฆ่า เอ็น พี ซี อ่ะ โอเค หลังจากนั้นให้เราตายกันรัวๆฮะ มาผมเปลี่ยน ใช้แหวนคืนล่างก่อน เอ้ย ไอหินคืนล่างก่อน ฮึบ ไป แล้วเราเริ่มตายกันฮะ เจ็ดรอบนะครับ เอ้ย อาจจะไม่ถึง อันนี้ห้ารอบ หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ เดี๋ยวสี่รอบแล้วเดี๋ยวผมลองวาร์ปทีหนึ่ง โอเค รอบสี่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองวาร์ปกันรอบหนึ่งนะฮะ ดูว่าโลกดำไหนเป็น <laughs> โลกดำไหนแล้วนะ โอเค ดำละ สี่รอบนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องกลับไปฆ่า Black Phantom สอดมาโกโตะไอตัวซาสึกินะครับ อยู่ที่ไอซ์แลนด์เอจ ซึ่งไปถึงปุ๊บให้เตรียมสู้เลยนะครับ มันจะเข้ามาสู้กับเราเลยนะ นี่ พี่แดง แกแดงอยู่ตรงนั้นอะอ๋อ เพราะผมใส่ตีฟลิงอยู่มันเลยไม่มานะ นี่ไง มาละ ค่อนข้างโหดพอสมควรนะฮะ โอ้ย โอเค พอฆ่าได้เราจะได้ฮิลเลสมาอันหนึ่งนะฮะ ฮึบฮึบนี่ ให้ฮิลเลสหนึ่งอัน ทีนี้เราต้องวนกลับไปตรง ตรงจุดที่เป็นตรงบอสนะครับ เพราะว่าเราจะไปฆ่าตัวของ Primal Evil เอาไอ้นี่กันนะ Demon Soul กัน เอ่อ Colorless Demon Soul โอ้โห มาสองตัวเลยแฮะ อ่ะ อ๋อ นอนละ เอบรา อย่าลืมนะครับ ถ้าเราวาร์ปจากตรงนี้ โลกเราจะเปลี่ยนสีทันทีนะ เพราะฉะนั้นห้ามวาร์ปนะฮะ ปึ๊บ ค่อยๆเคลียร์ไปนะฮะตรงนี้ ฮึบ ตะกี้เรา ตายตรงมุม เพราะฉะนั้นเรียกมาก่อน ค่อยๆฆ่าไปนะฮะ อุ๊ย กดผิดอะ วาร์ปไม่ได้แล้วด้วย อ่ะไม่เป็นไร ยังไงเราต้องการโลกดำอยู่ดี ตีไปฮะ ถือว่าเป็นข้อดี เดี๋ยวผมจะใช้ Adjudic เอ่อ ตัวของ Skip นะครับ Regenerator Skip เนอะ เพื่อเราจะได้ไปถึงบอสเร็วขึ้นนะฮะ ค่อยๆเรียกมา พึบๆ ไป เราวิ่งขึ้นทางนี้นะฮะ ออกซ้าย พึบพึบพึบ วิ่งขึ้นมาข้างบน เคลียร์มอนตรงนี้ อันนี้กดคนที่ผมกดผิดนะครับ ถ้าเกิดเล่นตามผมอยู่ไม่ต้องเปลี่ยนคนนะฮะ ฮึบฮึบ มา เรามาโดดตรงนี้กัน ฮึบฮึบ หาวิธีสกิปไปนะฮะ อึ๊บ พยายามสกิปตรงนี้จะได้เร็ว เอ้ย เกือบเกือบ ฮึบฮึบ อึ๊บ ไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยล่วงล่วงล่วง จึ๊ดจึ๊ดพยายามโดดก่อน โอเค โดดมาทางนี้ ไป แล้วเราวิ่งทางนี้ต่อนะฮะ มีคริสตัลลิซาร์ดหนึ่งตัว เก็บด้วย ไป ในระหว่างโลกดำจริงๆเราฆ่าไอ้พวก ตัวนี้ก็ดีนะครับ เอ่อ ตัวของไม่ใช่เนี้ย <laughs> ตัวไอ้ ตัวกระดูกแดงอะครับ เพราะว่ามันจะมีโอกาสให้เราได้ เพียว เบรดสโตนมากขึ้นนะ เออเออเออ อึ๊บ นี่เสียบมันซะ เก็บของ ไป โดดมาตรงนี้นะฮะ แล้วก็วิ่งไปต่อ พึบๆ อย่ากดพักนะครับ ถ้าพักทีนี่คือ World Tendency พังเลยนะฮะ มา เคลียร์ตรงนี้ไป มา เคลียร์พี่กะโหลกแป๊บ พี่ริปเปอร์ต้องตาย โอเค แล้วก็เดินออกมาทางนี้นะฮะ เพื่อที่จะเดินไปทางลับ จึ๊บ โอเค เออเออมานี่จ้ะ มานี่ อึ๊บ โอ้ย ไม่เอาอ่ะ เออเออจิ้มซะ อย่าทำให้ยากเย็นนักเลย ไป แล้วก็วิ่งขึ้นทางนี้นะฮะ น่าจะเห็นยืนอยู่เลย ระหว่างนั้นเอาตัวนี้ด้วย แล้วก็จิ้มตัวนี้ซะ เพื่อเอา Colorless Demon Soul นะฮะ มา โลกดำก็จะมีประมาณนี้ครับ ของโลกสี่นะ พึบพึบพึบโอเค ซึ่งเดี๋ยวผมจะไป อ่า ที่โลกสองเพื่ออัปเกรดอาวุธกันนิดหนึ่ง ถ้ามี Invader มานี่จะถือว่า perfect มากเลยนะ เพราะว่าผมจะได้ทำถ้วยอีกสองถ้วยไปเลย โอเค ไป เราไปเปิด เอ่อ อัปเกรดอาวุธกันฮะ โอเคครับผม สำหรับโลกดำโลกขาวของ อ่า โลกสี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ คลิปต่อไปเราจะไปลุยโลกห้ากันเถอะ ก็ สำหรับ โลกห้าสิ่งที่ต้องเตรียมตัวก็คือ อ่าตัวแหวนนะครับ สามสอง ที่เราได้มาก็คือ Southern Ring นี่อันนี้นะ ซึ่งจะทำให้เราเดินได้เร็วขึ้นนะครับ ก็จะมีอย่างเดียวที่เราต้องเตรียมกับเลือดเยอะๆนะ เพราะว่าเราจะติดพิษกับติดเพลกเยอะมากนะฮะ ครับ ก็ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook หมีเหงา Channel ด้วยนะ ซึ่งในเพจ Facebook ก็จะมีการไลฟ์เกมกันเกือบทุกวันเลย ก็สามารถเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ